ได้ร่วมจัดคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ โดยเชิญศิลปินชั้นนำทั้งของไทยและก็ต่างชาติ มาร่วมบรรเลงบทเพลงอันคลาสสิกนะครับไปติดตามกันครับ
เสียงเปียโนทรงพลังจากศิลปินเกาหลีใต้รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ตรึงผู้ชมให้ดื่มด่ำกับบทเพลงคลาสสิกหลากยุคสมัย ในคอนเสิร์ตจียอง The New Piano Phenomenon ในชุดเอกศิลปินรวมใจถวายพระพร กรมส่งเสริมวัฒนธรรมและมูลนิธิวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ร่วมกันจัดขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมทั้งของไทยและต่างชาติ โดยเชิญศิลปินชั้นนำของไทยและต่างประเทศที่มีชื่อเสียง มีความสามารถระดับมืออาชีพมาร่วมแสดงเฉลิมพระเกียรติในปีมหามงคล โดยจียองได้บรรเลงบทเพลงคลาสสิกอันอ่อนหวานเยือกเย็นของโยฮันเซบาสเตียนบาค คีตกวีในยุคบาล็อก บทเพลงที่เปี่ยมด้วยพลังของลุดวิกฟานบีโธเฟน รวมทั้งบทเพลงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเฟเดริกโชแปง และโรเบิร์ตชูมาน คีตกวีในยุคคลาสสิก จียองชนะเลิศจากเวที New York Philharmonic Young Artist Competition ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขณะอายุเพียง สิบ ปี นับเป็นนักเปียโนอายุน้อยที่สุดคนหนึ่งของโลก ที่คว้ารางวัลอันทรงเกียรติ มุ่งมั่นรังสรรค์นวัตกรรมทางดนตรีโดยผสมผสานงานจิตรกรรมแบบป๊อปอาร์ตของเกาหลี ทั้งได้รับเชิญไปบรรเลงเดี่ยวและบรรเลงร่วมกับวงดุริยางค์ชั้นนำของโลก ทั้งในยุโรปและสหรัฐอเมริกา